สวัสดีครับผมจอห์นอินดีมนะครับวันนี้นะครับก็จะมา ให้ผลประโยชน์นะครับในกระเป๋าที่2กระเป๋าที่2ก็จะเป็นนะครับพันล้าน พันล้าน นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ช่องทางรายได้นะ 2.1 นะครับรายได้จากการซื้อปัจจัย4นะครับซื้ออะไรล่ะนะครับรายได้จากการซื้อกินซื้อใช้นั่นแหละ จากการซื้อปัจจัย4นะครับ ของตัวเราเองนะครับของตัวเราเองนะครับในเว็บไซต์พันล้านนะครับสมมติว่านี่เป็นเว็บไซต์พันล้าน เว็บไซต์พันล้านนะครับจะเป็นแหล่งรวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นLazada นะครับShopee นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลออนไลน์บิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น70กว่าแอป อยู่ในเนี้ยประมาณ70กว่าแอปนะครับ เราจะได้ผลประโยชน์อะไรจากเว็บไซต์พันล้านเว็บไซต์พันล้านครับเมื่อตัวเรานะตัวเราสมัครเข้ามานะครับเป็นสมาชิกของอินดีม ในพันล้านมันก็จะเป็นลิงก์นะครับจะมีรหัสนะครับจะมีรหัสล็อกรหัสสมาชิกของเรานะครับเราเข้ามาเราจะมีลิงก์ เนี่ยจะเป็นลิงก์ของเว็บไซต์พันล้านเราจะเข้าผ่านประตูเว็บไซต์พันล้านหรือเข้าผ่านเว็บไซต์พันล้านเนี่ยเพื่อจะเข้าไปช็อปนะครับพวก Lazada Shopee Central Online Big C GrabFood หรือจะสั่งอาหารยิ่งช่วงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเรา work from home อยู่นะครับเรา work from home อยู่ที่บ้าน นะครับเราก็จะมีการสั่งอาหารอยู่แล้วถูกปะ นะครับหลายๆท่านนะครับตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเรายังมีคนอื่นบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าไปสั่งได้แต่ผมจะมาบอกว่าคนทั่วไปเข้าไปสั่งในนั้นเข้าไปซื้อกินซื้อใช้ในนั้นแล้วเขาจะได้อะไรแล้วตัวเราจะได้อะไรนะครับสมมติว่าวันนี้ เราสั่งซื้อ Lazada อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับในแอป Lazada ที่อยู่ในพันล้านเนี่ยเขาก็จะมีนะครับ ส่วนลด สินค้าแต่ละตัวว่ามันจะมีส่วนลดหรือว่า เปอร์เซ็นต์เงินคืนหรือ cashback ที่เราซื้อเราจะได้เงินคืนเท่าไหร่นะครับก็จะมีบางรายการก็จะมี 3% นะครับ 5% 7% บ้าง 10% บ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับอะไรก็ว่ากันไปทีเนี้ยการซื้อของเรานะครับตัวเราเป็นคนสั่งซื้อสินค้าใน Lazada หรือในอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าผ่านช่องทางพันล้านตัวนี้นะครับเป็นลิงก์ของเราเอง นะครับเป็นลิงก์ของเราเองเราซื้อสินค้าเราก็จะได้นะครับ เงินคืนนะครับเงินคืนทุกครั้งที่ทำการซื้อสินค้า นี่คือสิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่อยากจะบอกว่าสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาเนี่ยจะได้พอไปใช้ลิงก์ของเว็บไซต์พันล้านที่เป็นรหัสของตัวเองเราจะได้เงินขวัญถุงที่20 บาทครับ ครั้งแรกเลยนะครับแล้วตัวเราทำการซื้อสินค้าในแต่ละสินค้าเขาก็จะมีกำหนดอยู่ว่าเราจะได้เงินคืนกี่เปอร์เซ็นต์ 3% 5% 7% 10% 15 20 อะไรก็แล้วแต่จำนวนของสินค้าขึ้นอยู่กับว่าสินค้านั้นๆนะครับที่เข้าร่วม นะครับเขาจะให้เปอร์เซ็นต์เราเงินคืนเท่าไหร่นะครับทีนี้ ในพันล้านจะมีกำหนดไว้ว่าเราสามารถถอนเงินได้ ถือว่าเราสะสมมาเรื่อยๆนะครับสะสมมาตั้งแต่20 บาทแรกนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเป็น25เป็น30พอมันถึง100 บาทครับ เราจะสามารถถอนเงินออกจาก ลิงก์เว็บไซต์พันล้านได้ ตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับมิฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่านี่คือหนึ่งผลประโยชน์นะครับที่สมาชิกจะได้จากการซื้อปัจจัย4ของเรานั่นเองเห็นไหมครับมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้สมาชิกดีมนะครับได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ นะครับได้ผลจากประโยชน์จากตรงนี้นะครับซึ่งบางท่านนะซื้อของเหล่านี้ผ่านแอปออนไลน์เยอะมากนะครับผ่านแอปออนไลน์เยอะมากนี่คือผลประโยชน์ในข้อที่1ของพันล้านนะครับ 2.2 ครับนะ รายได้จากการซื้อปัจจัย4ขาประจำ หลายคนงงนะครับขาประจำคือใครขาประจำที่ผมบอกในที่นี้นะครับก็คือ สมาชิกนะครับที่อยู่ภายใต้องค์กรของเรา สมมติว่านี่เป็นตัวเรา นะครับในแผนไบนารี่นะครับของยีนนะครับก็จะมีสมาชิกภายใต้องค์กรของเราซ้ายกับขวาถูกไหม ซ้าย นะครับกับขวา นะครับสมาชิกที่อยู่ภายใต้องค์กรของเราเนี่ย ลึกลงมานะครับ20 ชั้น ลึกลงมา20 ชั้นนะครับไม่ว่าสมาชิกท่านไหนเข้าไปซื้อแอป Lazada นะครับเข้าไปซื้อแอป Lazada หรือเข้าไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ผ่านช่องทางเว็บไซต์พันล้านเรานะครับก็จะ ได้ ส่วนแบ่งด้วย ได้ส่วนแบ่งนะครับได้ส่วนแบ่งจากอะไร ได้ส่วนแบ่งจากข้อแรกครับคือ cashback หรือเงินคืนนะโอเคผมไม่เขียนภาษาอังกฤษนะครับเป็นเงินคืน คือมันจะรันขึ้นมาหาเราหมด จะรันขึ้นมาหาเราหมดครับไม่ว่าใครทำการซื้ออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นส่วนแบ่งส่วนต่างนะครับที่เขาแบ่งให้กับเราตามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าสมาชิกจะซื้ออะไรก็แล้วแต่มันจะรันขึ้นมาหาตัวเราหมด หาตัวเราหมดของ ซ้ายขวาของเราก็เหมือนกันมันเป็นองค์กรซ้อนองค์กรอยู่แล้วในนี้นะครับเป็นชั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถูกไหม มันเป็นชั้นแบบนี้เขาก็จะได้ขึ้นมาเขาก็จะได้ขึ้นมาเขาจะได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาจนมันรันขึ้นหาเราตัวเขาก็ได้คนใต้องค์กรของเขาตัวเขาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใครแนะนำมาก็แล้วแต่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยยกขังของดีมาทั้งหมด20ชั้นลึกครับ20ชั้นลึกนะครับที่สมาชิกภายใต้องค์กรของเราเนี่ย นะที่สมาชิกภายใต้องค์กรของเราเนี่ยเขาทำการซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์พันล้านเราจะได้ ส่วนแบ่งนะครับเราจะได้ส่วนแบ่งจากเงินคืนของเขาด้วยตามเปอร์เซ็นต์ที่บริษัทได้ที่แอปเหล่านั้นเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์มันไม่ตายตัวอย่างที่ผมบอกมี3มี5มี7มี10มี15นะครับเราก็จะรันขึ้นมามันคือเงินสะสมครับมันก็จะสะสมจนครบ100บาท บางท่านนะครับครบ100บาทยังไม่ถอนก็มีบางท่านตอนนี้หลักหมื่นเลยอ่ะ บางท่าน 2,000 กว่า บางท่านหมื่นกว่า นะครับบางท่านก็ยังไม่ถอนเลย เนี่ยมันจึงเป็นผลประโยชน์นะครับไม่ใช่แค่ตัวเราซื้อสมาชิกภายใต้องค์กรของเราซื้อเราก็ได้ผลประโยชน์จากตัวเขาด้วยตัวเขาเองก็ได้ตัวเขาได้ใต้องค์กรด้วยเห็นไหมครับมันเป็นการ เรียกว่าผลประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดทั้งองค์กร ถูกไหมข้อที่3นะครับหรือ 2.3 ในพันล้านกระเป๋ารายได้ข้อที่3นะครับนั่นก็คือนะครับ ขาประจำแชร์ จากการแชร์ลิงก์ของสมาชิกเหมือนเมื่อกี้เลยนี่คือตัวเรา นะครับปั๊บปั๊บ ปั๊บสมาชิกแชร์ลิงก์นี้ออกไป นะครับสมาชิกแชร์ลิงก์นี้ออกไปเลยแชร์ลิงก์พันล้านออกไป แชร์ออกไปนะ แชร์ออกไปให้กับบุคคลทั่วไป ให้กับบุคคลทั่วไปเข้าไปทำการซื้อ บุคคลทั่วไปนะครับ บุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับสมัครใช้งานฟรี สมัครใช้งานฟรีครับ สมัครใช้งานฟรีที่สำคัญเขาจะได้นะครับเขาจะได้เงินขวัญถุงด้วย20 บาท ในครั้งแรกที่เขาทำการซื้อนะครับในครั้งแรกที่เขาทำการซื้อทีนี้บุคคลทั่วไปเขาทำการซื้อเขาก็จะได้ นะครับทุกท่านก็จะได้ เงินคืนเหมือนกัน นี่คือบุคคลทั่วไปนะ บุคคลทั่วไปทำการซื้อก็จะได้เงินคืนทุกครั้งที่ทุกท่านทำการซื้อ แต่จะได้1จะเรียกว่า1/3ของ สมาชิกครับ นะครับของสมาชิกถูกไหมได้แค่1 ใน 3ของสมาชิกของเรานะครับอย่างตัวเรานะครับเป็นเจ้าของลิงก์ ตัวเราเป็นเจ้าของลิงก์นะนี่คือลิงก์ของเรานะครับนี่คือลิงก์ของเราลิงก์เราแชร์ออกไปให้กับคนทั่วไปจะเป็นเพื่อนใน Facebook ใน LINE ใน IG ใน TikTok ใน ทุกช่องทางที่อยู่ในโลกของโซเชียล นะครับแล้วบุคคลทั่วไปเขาไปสมัครใช้งานฟรีได้เงินขวัญถุงด้วย20 บาทนะครับเขาทำการซื้อเขาก็จะได้ทุกท่านก็จะได้เงินคืน แต่ได้1 ใน 3ของสมาชิกอินดีม เข้าใจไหมครับสมาชิกอินดีมจะได้เรียกได้ว่าสมมติว่าได้3 บาท ให้3 บาทใช่ไหมบุคคลทั่วไปก็จะได้1 บาท เราก็จะได้2 บาท พูดแบบเห็นภาพอย่างนี้เลยนะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ถือว่ามันได้มา3 บาทแบ่งให้คนทั่วไปที่เขาทำการซื้อนะครับอะไรก็แล้วแต่ผ่านช่องทางเว็บไซต์พันล้านจะเข้าไปบริโภคสินค้าจาก Lazada Shopee หรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะได้1 ใน 3 1 ใน 3ของเรานั่นหมายความว่าเขาได้มา3 บาท ตัวเขาก็จะได้เงินคืน1 บาทตัวเราก็จะได้ส่วนต่างจากเขา2 บาท พูดแบบเห็นภาพแบบนี้เลยนะครับพูดแบบเห็นภาพแบบนี้เลยนะครับเนี่ยคือผลประโยชน์ จากสมาชิก 2.4 ครับ รายได้นะครับ จาก การแชร์ ลิงก์นะครับ ของเรา เองนะ เราก็มีสิทธิ์แชร์ลิงก์เพราะว่าเราเป็นสมาชิกของอินดีมอยู่แล้วถูกไหมครับเราเป็นคนแชร์เราก็แชร์ลิงก์นี้ออกไปนะครับให้กับเหมือนกันเลยให้กับคนทั่วไป ให้กับคนทั่วไปนะครับ คนทั่วไปก็ไปสมัครใช้งานฟรี นะครับฟรีและได้เงินขวัญถุง20 บาทเหมือนกันนะครับทำการซื้อสินค้าผ่านนั้นเหมือนกันเราก็จะได้นะครับ เราก็ได้ในลิงก์ของเรา นะเขาจะได้1 ใน 3 1 ใน 3เห็นไหมนะครับมิฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่าผลประโยชน์ในพันล้านเนี่ยใครที่มองไม่เห็นนะครับผมบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่สร้างรายได้ให้กับเราอีกหนึ่งกระเป๋านะครับเพราะว่ามันยกผังมาเนี่ย นะครับมันยกผังมาเนี่ย20 ชั้นเลย20 ชั้นยังไม่พอเรายังสามารถแชร์ลิงก์ที่มีรหัสของเรานะ ในลิงก์นะครับ ในลิงก์จะมี รหัสสมาชิกของเรานะครับ9หลัก9หลักนะครับล็อกเอาไว้เลย ล็อกเอาไว้เลยเมื่อเวลาที่เราเข้าไปในพันล้านเราก็จะไปเข้ารหัสเข้า password นะครับเพื่อล็อกรหัส พันล้าน .com นะครับเป็นเว็บไซต์แหล่งรวบรวมแอปพลิเคชันออนไลน์ทั้งหลายแหล่มากกว่า70กว่าแอปนะครับนี่คือผลประโยชน์ในกระเป๋าที่2